จากโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่นะคะ ซึ่งเป็นผลงานที่สร้างสรรค์ขึ้นใหม่ แล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติ
ครับ
จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติค่ะ การแสดงชุดนี้บรรยายถึงเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของหม้อห้อมเมืองแพร่ที่ได้บูรณาการผ้าจกของอำเภอลองได้อย่างงดงามนะคะ
ครับ
การแสดงโดยนักเรียนจากโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ ฝึกซ้อมการแสดงโดยคุณครูกฤษณา กาญจนสุรกิจ ครูวิทยาฐานะเชี่ยวชาญ อำนวยการแสดงโดยดร.กิตผจญแม่นเมือง ผู้อำนวยการโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ไร้สาระ
เหลือคอเปาแล้วกัน กดตกไป
เมืองแป้เฮานั้นของดีมองงามตา เจ้าแม่ตั้งมวลควรได้ภูมิใจ ทั่วทิศไทยมอมสวมใส่สดสี มาช่วยสืบสานตำนานล้ำค่าเฮามีเฮอดี ท่านมีมรดกของดีของคนเมืองแป้ เมืองแป้เฮานั้นของดีมองงามตา ออกตองออกนา ไปกาไปขายสุดแสนสบายมอมสวมใส่ดีแต่ ผ้าตองขาวมาคาดเอวนั้นช่างชวนแล แน่ท่านแน่ผ้าไหมผ้าแพรในตึงบ่เต้า เมืองแป้เฮานั้นของดีมองงามตา เจ้าแป้ ตั้งมวนควรได้ภูมิใจ ทั่วทิศไทยมองสวมใส่สดสี มาช่วยสืบสานตำนานล้ำค่าเฮามีฮอนี ท่านมีมรดกของดีของคนเมืองแป้ เมืองแป้เฮานั้นของดีมองงามตา
นี่คือชุดการแสดงฟ้อนหม้อห้อมเมืองแพร่ครับ จากโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสังเกตชุดแสดงของน้องๆนักแสดงนะคะก็จะใส่ ชุดของคุณแม่